คุณกล้องกิน
นั่งนั่งนี่แหละ
นั่งนี่แหละ
ขอบคุณ
ขอบคุณในไลน์เด้อ
ขอบคุณหลายเด้อ
เออขอบคุณในไลน์เด้อ
ขอบคุณหลายเด้อ
เอออย่าเว้าหัวพร้อมเว้าจริงจังได้ นี่เข้าไว้นี่ละ นี่อ่านี่นบเอานบขอบคุณนะ
ขอบคุณนกมาพี่ละ
ขอบคุณ
อ่าขอบคุณในไลน์เด้อวันนี้ขอบคุณในไลน์เด้อ
ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณหลายเด้อ
เออเอาจับน้ำไอ้
จับจับเงินแล้วก็
แนมมาทางพุ่น สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะพอๆกับบ่าวจอยเช่นเก่าเช่นเคยท่านผู้ชม อ่า อี พี นี้นะครับเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทาง จังหวัดมุกดาหารท่านผู้ชมเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้อ่า จำนวนห้าร้อยบาทท่านผู้ชมเนาะให้บ่าวจอยมา ให้กับครอบครัวนางอาแกดเพิ่นท่านผู้ชมเนาะบ่าวจอยก็ได้อัน ซื้อข้าวสารมาให้เพิ่นเนาะ ซื้อข้าวสารประมาณ สิบ ปลายกว่ากิโลข้าวสารแล้วก็ เงินเหลือก็สิเอาเงินไปมอบให้เพิ่นเนาะเพราะว่าถ้าเอาเงินมาให้เราเราก็สิได้ออกไปซื้ออยู่นอก อีกคือเก่าท่านผู้ชมก็เลย เอาเงินห้าร้อยบาทนะมาซื้อข้าวสารเนาะสิบปลายกว่ากิโลแล้วก็ เป็นหมอนแล้วก็ผ้าห่มมุ้ง จากหลวงตาทองนาค ต่อซ้อนเนาะท่านผู้ชม ที่อยู่จังหวัดมุกดาหารท่านผู้ชมเนาะที่ อ่ามัน ตกค้างที่เฮายังเอาไปแจกบ่ทันหมดเนาะ ที่งวดก่อนที่ได้ออกไปแจกกับหลวงตาทองนาคเพิ่นชุดก่อนนะเนาะ ก็มื้อนี้เฮาสิมามอบให้นางอาแกต ในบ้านกะลูนี่ท่านผู้ชมเนาะเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ไปสาวไทยไปเลย อ้าวสบายดี โอ้ ยับลงมานั่งต่ำๆตัวนี้เนี่ยคือนั่งสูงเถอะเออนี่นั่งอยู่นี่ก็ได้เออ
ให้น้องนั่งหันแหล้วเพราะว่าน้อง
หรือว่าเรานั่งเรานั่งยากบ่
เรานั่งยากเลย
เออ โอ้ตัวนั้นให้คอยนั่งตัวนั้น อ่ะ เออป้าแล้วป้าแล้วอย่ายก เด้อ อืม นั่งนำกันจะสนทนา เป็นไดอยู่ดีไม่แห้งตั้งแต่ออกลูกออกนั่นมา บ่ได้เจ็บยังเลยบ่
เจ็บ
เจ็บบ่ โอ้ก็โดนหลายเติบเนาะโดนแล้วบ่ได้เข้ามาเนาะ ตั้งแต่มือคอยอันมาหาเจ้า ก็คือ อี พี ทำอิฐธรรมสมเนาะ อ่าบ่จอยเข้ามาแล้วก็บังเอิญพบพ่อกับ นางอาแกตนี้อันนี้เฮือนเพิ่นนะธรรมสมเนาะ เฮือนเนาะ ทางนั้นเฮือนย่าเนาะ ผัวไปไสละมื้อนี้นะ
พูด
อ๋อผัวอยู่พุ่นเนาะ อ่ายาแล้วเพิ่นบ่ได้ อันนั้นเขานำเฮาเนาะนี่เฮือนเราหาก็ได้ลูก ได้ลูกได้จักมื้อละ จักมื้อแล้วก็
ห้าม
ห้ามื้อบ่แม่นบ่ห้ามื้อ
บ่ตอนเฮามาถามห้ามื้อเดี๋ยวนี้มันก็
ตอนนั้นห้ามื้อเนาะ
สิบปลายมื้อ
น่าจะเป็นสิบประมาณสามอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นได้ลูกประมาณสองอาทิตย์ท่านผู้ชมเนาะนางแกดอายุสิบหกปีบ้านกะลูนี่ท่านผู้ชมผัวสิบเจ็ดเมียสิบหกได้ลูกน้อยในเฮือนเพิ่นหมอนก็บ่มีมุ้งก็บ่มีผ้าห่มก็บ่มีข้าวกินก็บ่มีเนาะผัวบ่ได้ไปรับจ้างมื้อนี้
โอ้
อ่าบ่ได้ไปรับจ้างบ่อัตบึนปอแท้บ่ก็อยากมา
ไทยเด้
แท้เต้แต่ไงนาย
ไทยเด้ยังไง
อัน
จู
แต่ไงนายอันอันรู้บ่
เออ
ปกติก็เราไปรับจ้างมื้อนี้เขาน่าจะเฒ่าแก่ให้หยุดงานมั้งประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมเนาะนี่ข่อยมานี่ก็มีผู้ใหญ่ทางเมืองไทยเด้อทางมุกดาหาร
เออ
เอ่อเพิ่นฝากมาให้ห้าร้อยบาทให้ซื้อข้าวสิบปลายกว่ากิโลแล้วก็นอกนั้นก็สิมีเงินอีกเอ่อเงินอีกเสียเงินเหลือแต่ซื้อข้าวก็ว่าสิเอาเงินมาให้เจ้าก็เจ้าก็ยังสิออกไปซื้อข้าวกินคือเก่าเนาะมีแล้วบ่ข้าวกิน
บ่
<laughs> เว้าลาวก็บ่อยากเป็นปานใดท่านผู้ชมอันนี้ก็มอนอันนี้ก็จากจังหวัดมุกดาหารทางหลวงตาเพิ่นเด้อ
อืม
อ่าจังหน่อยค่อยจะมอบให้เราเลยเนาะชาวไทยเนาะ
มอบเลยแล้วก็ให้น้องเอาไปอัน เอาผ้าที่ของสาวผู้ไทยน่ะตุ้มให้น้อง
โอ้
อันนี้ผ้าอันนั้นมีด้วยครับ
ทุ่มให้ อ่ะขอสิมอบให้เจ้าเลยนี่นบนบไปทางพุ่นนบขอบคุณหลายๆเด้อว่านี่
นบนบขอบคุณกล้องที่ละ
นั่งนั่งนี่แหละเออ
นั่งนี่เออ
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อว่านี่
ขอบคุณหลายเด้อ
เออขอบคุณหลายๆเด้อว่านี่
ขอบคุณหลายเด้อ
เอออย่าเว้าหัวพร้อมเว้าจริงจังได้นี่เข้าไว้นี่แหละอันนี้หมอนเอาทางนี้ก็นบขอบคุณเพิ่นนะขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยวจะ
ขอบคุณหลายเด้อ
อ่าค่อยๆเว้า
อย่าให้มันยกเด้อบ่ใจเด้อ
บ่บ่แล้วค่อยสิยกให้ป้าไว้นี่ก่อน
ป้านี่ก็
อ่า
เอายกได้เพิ่นให้ก็เปิดลูกเนาะ
เพิ่นหาก็เกิดลูกใหม่ต้องสมเลยบ่ให้ยกอ่านี่นบเอานบขอบคุณนะ
ขอบคุณนกมาพี่ละ
ขอบคุณ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณหลายเด้อ
เออเอาจับน้ำอ้าย
จับจับเงินแล้วก็
แนมไปทางพุ่น
ขอบคุณ
อืมดีใจนำเจ้าหลายๆก็นี่ก็ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอีต้นเห็นเจ้าทุกข์ยากแบบนี้ละอีต้นเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้อันนี้ก็ของหลวงตาเนาะ
โดย
เขาพอได้กินข้าวสิบปลายกิโลนี่ก็พอได้กินหลายมื้ออยู่เนาะลูกบ่ได้ไข้บ่ได้หนาวบ่บ่ได้เจ็บไข้บ่
หนาว
ไข้บ่ลูกบ่ได้ไข้บ่
ไข้ลูก
ไข้บ่เออมีแล้วบ่อยากกิน
บ่มี
เออบ่มี ยันว่ามียาแล้วเนาะบ่มีเนาะ
เออ
เป็นไข้บ่ลูกอะ
เป็นไข้
เอ่อ ลูกน้อยเด้อทารก ช่วงนี้ก็อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ กลางเว็นนี่ร้อนๆท่านผู้ชมบ่ บัดตกกลางคืนมาแล้วหนาว
เบิ่งเราก็คือว่ามาฮู้นี่คือจ้อยกว่าเก่าอีกบ่บ่จ้อย
อ่าก็สิต่างๆนิดนึงหั่นละ
เราก็ คือว่าอันกินก็ต้องบ่สมบูรณ์เนาะเฮาเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ
กินหยังมื้อนี้บึ้งกับเต้าจา
กิน อ่ะ
ฮะ
อะไรจ้า
อลเวทจ้า บ่มีแนวกินเพิ่นว่า บ่มีหยังกินแม่ลูกอ่อนธรรมดาก็ต้องบำรุงนะ แต่ว่าบ่มี เอาไก่ปางปางปางไว้ปางไว้
บางวันเนี่ย
ปางเฮ็ดไว้ ปางเฮ็ดไว้
เราอยู่หุ่นอันยกยกยกน้องขึ้น
ป้า
บ่จ้อยยกขึ้นได้บ่จ้อย
จะได้เจ็บนะ <laughs>
อืม อืม
เออนะเนาะ
เพิ่นจะขึ้นเฮือนเด้
แม่ย่าเจ้าไปใช้มื้อนี้นะ
ยัง
คือเห็นคือเห็นเพิ่นมาแล้วบ่บ่จ้อย
ยะกันเนี่ยจะได้ปะ
อยากคือ
อืม
อยากกัน
ยะกันเนี่ยยะกันเนี่ย
นะครับ เลยเลยเจ้าพวก
ไปปลูกมันแม่ย่าปลูกมัน เฮือนแม่ย่าเพิ่นท่านผู้ชมเนาะ บ่นอนเพิ่นก็โอ้ยเนาะบ่มีนี่มีหมอนมีนั่นพร้อมเลย
ผ้าห่มมีมุงเด้อ
เดี๋ยวจะได้ให้สาวผู้ไทยเพิ่นมาจัดการว่ามีหยังแหน่อยู่ในนี่เนาะสาวผู้ไทยรู้จักดีดอกเครื่องของมันหยัง ให้สาวผู้ไทยเข้ามาดีกว่า
นี่ก็ หมอนท่านผู้ชม นี่หมอน แล้วก็
หมอนหมอนเอาทิ้งไว้นั่นไม่ใช่
โอ้บ่ได้อันนี่เอาไปใส่หัวลูกจะได้นี่โมกนี่อาซบให้เรารถนี่ค่อยซักแล้วแหละมันไปใส่ให้ลูก
เจาะตรงกลางเลย
เดี๋ยวจะเอาเอานี้
มามา มาไอ้ที่ไหน จะนอนแล้ว
แล้วนอนแล้วบ่เอาซบใส่รถนอนกันละเอาใส่รถ
ดู
บ่ให้หัวมันเย็น จ้ะ อันนี้กา สาวไทย คือแพร่นี่เอาเว้นเอาเว้นอันตุ้มลูกเจ้าเด้อ
ดู
ตุ้มลูกเจ้านี่ บาดยามอาบน้ำแล้วก็เซ็ตให้เล่าเจ้าอาบน้ำแล้วนี่สองพื้นทำส้มสองอัน แล้วก็ มีเสื้อผ้านี่ลูกแล้วนี่สิเก็บเว้นก้อนเพราะว่า เรายังนุ่งบ่ได้กันว่าที่จริงก็เขาเจ้านุ่งให้ได้ฮะแหละเนาะแม่หน้าหนาว เสื้อผ้าก็คือเสื้อผ้าลูกสาวไทยเองเรียกว่า โมนนี่อันนี้ก็ ตุ้มลูกจะเด้อนี่มาสิบอกวิธีก่อนทำสุดเพราะว่ายัน นี่เจ้าหัวเราอันใส่นี้เห็น มันก็
ดู
มันเป็นแพ้นั่นนะ
นี่แล้วก็หนีบมานี้ เอาลูกใส่นี่
โดย
เอาหัวเราใส่นี่ เพราะว่ามีเหือหัวเราอันถึกล่มเด้
อืม
อันนี้ก็ประมาณสามพื้นท่านผู้ชม สำไรก็นั่น หมอน มุ้งก็อยู่หลุมไปแหละมุ้งก็มุ้งนี่ แบบว่าเฮ้ยเรากลางเว้นเลยหมดมือเห็นบ่ว่าเพราะว่า
ออกมาให้แล้วรถมืออืม
เดี๋ยวบ่ฮู้จักอีเนาะ มุ้งอยู่หลุมพี่
มุ่งว่าเป็นคน
นี่เด้อมุ้งผู้ดีเลยกับเพื่อนเราท่านผู้ชมมุ้งกับมุ้งของหลวงตาหั่นแหละท่านผู้ชม กลางมีบ่มุ้งนี่
บ่มี
บ่มี บ่มีก็สมุนไพรก็จัดการซักแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมก็เอามาให้น้องแล้วก็คันสิกลางกับผู้ดีกับเพื่อนเราหั่นแหละมุ้งตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ผ้าห่มก็ มีผ้าห่มก็อยู่นี่หมดท่านผู้ชมเอ้ย คนหลายก็เดี๋ยวมันจะอันนั้นเพราะว่าสมุนไพร
บ่เอาขึ้นไว้ส่วนหนึ่งเลยคนให้เราเบิ่ง แล้วเราบ่จักอันนั้น
อันน่ะเอาเอาขึ้นกันก่อนอ่ะ นี่
ไว้เทิงซิ
ไว้เทิง อ่ะของลูกเจ้าจนหมดอันนี้ ก็ ถึงว่าเป็นเครื่องมือสองเพิ่นก็ดีใจท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้เครื่องยังใหม่เลย
อ่ะ นี่ก็ของลูกเจ้าจนหมดนี่ อย่าให้ลูกหนาวเด้อบัดนี้เด้อตุ้มให้ลูกโลดนี่
โดย
เฮ้ย เสื้อผ้าก็ นี่ก็ ผ้าห่มท่านผู้ชม อ่ะเอาขึ้นเทิงเลย หลายอันนี้ก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็เก็บไปก่อนก็โอ้ยลูกเพิ่นก็ นุ่งได้แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ซบให้เลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันหน้าหนาวเนาะแบบว่าน้องก็ ตุ้มแต่ ผ้าอ้อมผ้าหยังก็มันก็หนาวได้ท่านผู้ชม อ่ะเอาขึ้นเว้น อันนี้เบาให้เพิ่นนั้นสับไทยจากกะสิอัน
ขอบใจเด้อ
ยกให้ให้น้องบ่เพราะว่าน้องประมาณได้สองอาทิตย์เนาะบ่จ้อยเนาะ สองอาทิตย์ก็เลยเอาให้ยกให้น้องขึ้นเว้นให้น้องก็ทำซะ เอาเครื่องขึ้นมาแล้วบ่จ้อยมาเบิ่งดูบัดนี้เต็มบาดนี้ <laughs> เต็มคักมาคักบาดนี้บ่เห็นหยัง นี่คนน้อยก็นอนแล้วท่านผู้ชม ได้มุ้งนี่ผู้ดีเลยกับเพื่อนเพิ่นนี่ท่านผู้ชมไอ้มุ้งนี่นะ นี่มูลก็แล้วก็นั่น
จะแม่นเฮ็ดน้อยคักเนาะ
จะเฮ็ดอันใดเพิ่นก็บ่มีเนาะเพิ่นบ่มีก็คือเฮาบ่มีแม่นบ่ท่านผู้ชม เพราะว่าบ่มีเด้เฮ็ดได้นะ บัดลูกตื่นนี่มื้อแลงตกมื้อแลงมาเอานี่เด้อตุ้มให้เราเด้อ
โดย
ตุ้มเอาหัวเราซบบ่อนนั้นมีหมวกนี่ตัวเอ้ยบอกอันนี้ ใส่ละหมวกนี่ซบเฮานี่นี่แล้วก็ติดบัดนี้นี่ มันมีบนติดนี่ แล้วก็เอาใส่นี่หัวแล้วหั่น
โดย
เฮ็ดบัดนี้แบบว่าเพราะมันจังมันจังอุ่นเด้ แล้วมุ้งนี่มื้อแรงนี่กางเลยมุ้งนะเพราะว่ายันยุงครบอันลูกเจ้าหั่น
บัดนี้บ่หนาวเลยล่ะบัดนี้
โดย
บ่หนาวบัดนี้ คืออันนี้นะ
ลูกบ่หนาวแล้ว
เซ็ต อาบน้ำมาก็เซ็ตกระโตให้เล่านี่ เซ็ตเลยนี่ เซ็ตให้น้องให้ลูกเลย ลูกกะ คนน้อยก็บ่หนาวแล้วท่านผู้ชมวันนี้กะ มีมีมุ้งมีหยังนะยุงก็บ่ได้คบน้องแล้วบัดนี้ คือแบบมาเห็นแล้วก็เนาะแบบว่า อยากเอามาให้น้องเนาะอยากเอามาให้น้องไวๆหั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าสาวผู้ไทยกับบ่จ้อยก็มีธุระแน่ก็มีโอกาสเอามาให้น้องบัดนี้นะอยากให้น้องอัน ลูกเพิ่นหั้นละท่านผู้ชมไอ้ต้นคนน้อยหั้นละมุ้งหยังก็บ่มีเนาะ คือมานะ มาเห็นมาแล้วเนาะบ่จ้อย มาเห็นนั่นน้องเพิ่นน่ะเพิ่นเอาอันผ้าถุงเพิ่นแหละตูมลูกเพิ่นน่ะ สาวผู้ไทยก็คิดว่าเคืองั้นลูกสาวผู้ไทยก็ มีหลายเนี่ยก็มาปั่นเพราะว่าลูกสาวผู้ไทยก็นุ่งบ่ได้เนาะเอาเว้นก็ ไปปั่นให้ผู้อื่นหั้นนะท่านผู้ชม ปั่นให้ผู้อื่นแน่ มาแบ่งปั่นให้ให้น้องนี่แหละ ดีใจบ่ได้เสื้อผ้าเลย
โดย
เอาเว้นตุ้มให้ลูกมันนี้เห็นให้ลูกอุ่นมันนี้ข้าวกินก็ได้หลายมื้อเติบ เนาะ ช่วงนี้กับผู้หันไปรับจ้างบ่หรือบ่ได้ไป พัก
ผัก
เออเพิ่นพักท่านผู้ชม พักน้องก็เว้าภาษาลาวก็บ่ ค่ะเพิ่นค่ะเพิ่นก็อยู่ติดกับทางถนนใหญ่แต่เพิ่นก็เว้าลาวบ่จะเก่งท่านผู้ชม เนาะ ก็แม่ก็มาจอบเจ้าอยู่บ่เกิดลูกนะแม่เจ้าหันมาอยู่บ่
มา
เออ มาโงดนี่น่ะเพิ่นก็จ้อยลงกว่าเก่าอีกเด้อบ่จ้อยเอ้ย คันคือท่านผู้ชมได้เห็นคลิปบ่จ้อยก็เบิ่งตอนนี้กับตอน คลิปก่อนๆนี่สาวผู้ไทยเว้าแบบน้องจ้อย กินข้าวก็แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
บ่แซ่บเลยบ่มี <laughs> แบบว่า บ่ได้หาแนวกินกินแต่หน่อไม้เห็น อย่ากินหลายเด้อหน่อไม้ยันคนน้อยหั่นยันแบบว่ายันลูกเจ้าหั่นแบบว่ามันเจ็บท้องหั่น
โดย
เจ้าอย่ากินหลายหน่อไม้เพราะว่าเด็กน้อยกินนมในเอิกเขาเด้ เพราะว่าน้ำนมเขาก็มาออกอันให้น้องกินเด้ท่านผู้ชม แต่คือมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวบ่มีแนวกินท่านผู้ชม กินแล้วบ่มื้อนี้
บ่อม
อ๋อ บ่มีแนวกินท่านผู้ชมโอ้ยมาเห็นแล้วสับใจก็เฮือนยาเรากับเฮือนนั่นน้องมันก็ บ่ต่างกันปานใดเนาะบ่จ้อย ปิ้นไปดูบ่จ้อย อันนี้ เฮือนยานั่นเฮือนยานำชมเอ้ย ก็ก็จะแน่นหนากว่าน้องน้อยนึงเนาะบ่จ้อย ก็เฮือนน้องนี่แบบว่ามันมัน โหดเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ขัดเขินขนาด
แบบว่า ก็ก็ก็เห็นเคสนี้แหละแบบว่าอันนั้นน่ะลีอโหลท่านผู้ชมเอ้ยสาวไทยก็บ่จ้อยเห็นก็ มาเห็นมันมีคิดว่าจะเป็นเฮือนอันน้องเพิ่นน่ะนะ คิดว่า เฮือนเฮือนจักสิว่า สิเปรียบแนวใดท่านผู้ชมเอ้ยจักสิว่าเปรียบแนวใด
บ่จักมองเปรียบเทียบเนาะ
เออรู้จักว่าบ่เทียบเลย
คันเปรียบเทียบใส่คอกนั้นคอกนี้บัดคือว่ากระดักกระดอ
คือว่ากระโพดนะก็เลยโอ้ว่ะ มามันก็บังเอิญเนาะบ่จ้อย มาเห็นชาวบ้านเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังดอกย่างเลาะมาโซนนี่เพิ่นว่าก็เลยถามว่าเฮือนคนบ่หรือเฮือนหยังถามว่าบัดเขาเจ้าตอบว่าเฮือนเขาเจ้า มาบัดเห็นน้องอันอุ้มลูกอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยอุ้มลูกกะตาอันล่มมามื้อนั้นก็ล่มมาเลยท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ยังอากาศก็โอเคอยู่มื้อนี้เนาะบ่ได้หนาวปานใด บ่ได้หนาวปานใดมื้อนี้ก็คนน้อยก็นอน ก็แค่นี้คนน้อยนอนมื้อนี้ก็บ่ได้เอาเอาลงมาตะล่มนำ สาวไทยกับ เพิ่นท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ รีวิวเฮือนเพิ่นอีดูทำอันบ่จ้อย <laughs> รีวิวเฮือนในให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเบิ่งเถอะท่านผู้ชมเพิ่น ห้ามมาเบิ่งไม้ก็บ่เห็นเนาะ
กระต๊อบนะท่านผู้ชม
กระต๊อบ
เป็นกระต๊อบเป็นตูบแล้ว
เป็นเป็นตู้ท่านผู้ชม
แม่นเฮือนบ่แม่นบ้านดอก ก็เปรียบเทียบใส่คอกนั่นคอกนี่กันเนาะ
คือว่ามันอันกระโพด
คือว่าน่าอนาจใจโพดท่านผู้ชม
<laughs> ตื่นแล้วบ่นั่นน่ะ
นอน
น้องน้องสาวเจ้าบ่นั่นน่ะ
โดย
โอ้น้องสาว กลางคืนมานะ ลุกกันละเอ้ยสินั่นกลางคืนมานะเอานี้บ่อัดนะ อัดอันนี้บ่ โอ้เอาประมาณนี้ กันฮูดมาบ่จ้อยอัดเว้น คันสาวบ่ไทยนี่ย่านนะสาวบ่ไทยสิลุกมาจักนั้นเนาะ คือว่าแล้วน้องเคยอยู่แล้วก็พออยู่เนาะล่ะ อันบ่ได้เฮ็ดกินเด้หั่นล่ะกินอยู่ไสล่ะ
กิน
เออบ่เจ้าเฮ็ดบ่เจ้านึ่งข้าวนึ่งอยู่ไส
นึ่งข้าวใช่ไหม
ข้าว <laughs> พูด
บ่บ่แบบว่านึ่งข้าวกินเจ้าค่ะนึ่งอยู่พุ่นบ่นึ่งเฮือนยา
ข้าวดอยไปแล้วมาข้าวดอย
คือ ก็ได้
ข้าวดอยไปแล้ว
อยู่พุ่น
เออเพิ่นนึ่งน้ำยาเพิ่น นึ่งน้ำยานึ่งแล้วแล้วลงมากินอยู่นี่บ่กินอยู่นี่เออ
โดย
เด่นน้ำน้ำกินเพิ่นน้ำส้ม น้ำต้มบ่นี่เจ้ายังกินน้ำต้มบ่
บ่
เจ้ากินน้ำต้มเด้อลูกเพราะว่าลูกเจ้ากินเดี๋ยวจะน้ำนี่เพิ่นก็เอาน้ำมาด่านทำส้ม จะต้มก้อนเจ้าจะกินเห็นจะเอานมให้ลูกเจ้ากินนี่
อืม
ยังบ่เจ็บท้อง
ยันลูกหันเจ็บท้องหันทั้งลูกทั้งแม่เพราะว่าเรากับกระเพาะยังอันนั้นหันนะยังแบบ อ่อนเพลียนะ
ยังบ่แข็งแรง
ยังบ่แข็งแรงทำส้มเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็หัก
ต้มก่อนเด้อ
ต้ม
ต้มก่อน
โดย
ต้มต้มก่อนถึงกิน
ต้มจังกินล่ะแบบว่าสุขภาพเจ้าก็ยังอ่อนเพลียอยู่ เพราะว่ายังบ่ได้แข็งแรงคันว่าคือคนลาวก็ยังยังอยู่กรรมทำส้มเอ้ย
อืม
อันนี้นะเพิ่นออกและกรรมนะ คันว่าคันว่า ครอบครัวนึงน่ะซ้ำนี่เขาเจ้าไปอันไปไห้ไปสวนแล้วท่านผู้ชมไปเก็บแขมแล้วอันนี้คือน้องนี่คือสิแม่นยาเพิ่นให้อยู่ก่อน
คันแม่นคันแม่นผู้แข็งแรงไปเก็บแคมเนาะ
เออเก็บแขมแล้วอันนี้คือน้องนี่เราไปแข็งแรงนี่แล้วยาให้อยู่เฮือนแม่นบ่ เราคือเบิ่งเราคือสิบ่แข็งแรงปานใดท่านผู้ชมเอ้ย
จ่อยทางเรือเนาะ
เราจ้อยเราเหลิงอะเลย เมื่อยบ่เดี๋ยวนี้กะยืนอยู่กะเมื่อยบ่
เมื่อย
ดิ
อืมเบิ่งเบิ่งฟังเสียงเรา
เออ เสียงเพิ่นก็พาวๆหั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าน้องยังเมื่อย
เอาละท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็ดำเนินมาฮอดท้ายคลิปเนาะก่อนอื่นหมดต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางจังหวัดมุกดาหารเด้อที่ฝากเงินมาให้บ่าวจอยเป็นสะพานบุญมอบ อ่ามามอบเงินซื้อข้าวสารเนาะจำนวนห้าร้อยบาทซื้อข้าวสารแล้วก็ มามอบให้เพิ่นอีกหนึ่งแสนกีบเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทางหลวงตาทองนาคต่อซ้อนเนาะทางจังหวัดมุกดาหาร ที่ หมอนผ้าห่มเนาะที่ให้มามอบให้กับ ครอบครัวทุกข์ยากยากจนในบ้านกะลูเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะท่านผู้ชมที่รับชมคลิปอยู่เนาะอยากให้บ่าวจอยเป็นสะพานบุญอยู่หม่องใดหรือที่ใดก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อท่านผู้ชมเนาะยินดีอ่ารับใช้หรือว่ายินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อ หรือว่าอยากต้องการช่วยเหลือครอบครัวนางอาแกดนี่ก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อท่านผู้ชมเนาะเอาสำหรับ อี พี นี้บ่าวจอยสาวผู้ไทยแล้วก็นางอาแกดขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ อี พี นี้สบายดี
สบายดี
สบายดี